สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันพุธที่ 26 เนาะก็มาดูกันต่อ รอบวันจันทร์ที่ผ่านมาก็ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งเด้อ เอาสูตรมาให้ดูสูตรนั้นดันพลาดแล้วไอ้สูตรที่ผมทิ้งไม่เอามา ไอ้ สูตรแสนบวกหน่วยแล้วก็บวก2คงที่มันเข้านะมันได้5กับ6 <laughs> น่าจะได้5กับ6หรือเปล่า ใช่ไหมใช่เลย <coughs> ผมจับแต่03 04ไม่ได้จับ05 06ให้ ออกมาแบบอะไรเนี่ย510 610เอ้ย0นี่มาดีเหลือเกินนะ เอารอบนี้เอามาให้ดูใหม่ มันจะเดินต่อปะ <laughs> ต่อยอดจากงวดที่ผ่านมาไหม <laughs> ออกแบบนี้สลบเลยมาดูสูตรดีกว่าแสนบวกหน่วยบวก2คงที่5บวก0ได้5บวก2ได้7เพิ่มแต้มได้7กับ8 8จะมาไหมเนี่ย8ช่วงนี้มาบ้างไม่มาบ้าง เดี๋ยวผมนำเสนอสูตรนี้ให้ดู เป็นสูตร หลักพัน ใช่ไหมเนี่ย หลักพันหรือหลักสิบล่างบวกด้วย หลักสิบบนนี่แหละนี่ แล้วก็ไม่ต้องบวกอะไรมาใส่ตัวเลข0บวก1ได้1เพิ่มอีกแต้มเป็น2สูตรนี้มันชอบเดินดี ที่ล่างนะ ชอบมาล่างนะ เอา วงเล็บไว้หน่อยว่า ชอบมาล่าง มาล่างหรืออะไรนี่ตามที่ผมดู ดูจากสถิตินะก็คือหลักร้อย มาล่างนะไม่10ก็หน่วย ล่างนี่แหละก็อาจจะพ่วงเป็นหลักร้อยบนนี่ ผมให้เด่น1กับ2นะรอบนี้1กับ2น่าจะเดินต่อเนาะผมทำ สถิติย้อนหลังดู แล้ว1กับ2ผมให้เด่นไปเลยถ้าใครจะวิ่งลูดนะ ผม วางไปที่1กับ2ก็แล้วกัน 1กับ2น่าจะมีมาเลขน่าจะไม่สูงมาก น่าจะ1กับ2ดีไม่ดี20หรือเปล่า <laughs> 10มาแล้วแล้วมา20ผมให้เด่น2ตัวก็แล้วกัน1กับ2ถ้าใครชอบวิ่งรูดนะ มาดูตัวจับประกบคู่ก็แล้วกัน ประกบคู่จะจับกับอะไรดีผมให้ จับประกบคู่มันมี1 7 1 8 2 7 2 8อยู่แล้วล่ะก็จะมีตัวนี้ด้วย ที่ผมจับให้นะก็จะมี16 17 18แล้วก็26 27 28ผมแถมตัวนี้เข้าไปด้วยก็คือ07กับ08 06ออกไปแล้วไม่เอา07กับ08เพราะมันมีแววว่าจะมาอยู่ประมาณนี้แหละเลขอ่ะน่าจะอยู่ที่012อ่ะ ผมว่ามันมีที่012นี่อยู่ประมาณนี้แหละแล้วก็จะประกบคู่กับ678แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมกลัวนะก็คือ ตัวนี้ด้วย20เพิ่ม20ไปอีกตัวหนึ่ง ชุด3ตัวผมให้ไปที่7 2 6กับ720เอาประมาณนี้แหละ726กับ720เลข7อาจจะมาล่างเพราะว่า1กับ2นี่ที่ผมบอกว่าชอบมาล่างก็คือเน้นล่างไง เน้นล่างผมก็จะจับ อาจจะมาประมาณ17หรือ27นะ27ล่างนะ <coughs> ตัวชุด2ตัวที่ผมเน้นนะผมเน้นนี่17นะผมชอบ17มากกว่าตัวอื่นนะ17แล้วก็จะมี <coughs> 18 17 18ก็มี27 20ปากกาจางแล้วนะ26อ่ะนี่แหละ ประมาณนี้แหละ26 27 17 18แล้วก็20เน้นอยู่5ชุดนี้เนาะ ชุด3ตัวก็ ประมาณนี้726 720ชอบที่สุดล่างน่าจะเป็น17 <laughs> ชุด4ตัวน่าจะเป็น1720หรือ1726อ่ะ ฟันให้แบบนี้ <laughs> ชุด4ตัวนะ โอเคนะครับแนวทาง ลาวพัฒนาสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เด่น1 2ผมให้เด่น1 2อ่ะ คิดว่าต้องมีให้เห็นนะ1กับ2เนี่ยอ้าว1กับ2สูตรนี้ชอบมาล่างหรือหลักร้อยนะแต่ผมไม่ได้จับเลข2ไว้หลักเลข2ไว้หลักร้อยนะ <laughs> จับเลข7มากกว่า7 1อาจจะมาล่างนะผมชอบ1ที่ล่างมากกว่าว่าบนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับผม เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ